สวัสดีครับผมอยู่กับผมบ่าวนัทนะครับ วันนี้ก็ก้าวส่วนปาล์มก็ไม่ได้มาแทงปาล์มนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็มาดูลั่นนะครับ ว่าจะได้ไหมนะ ก็มาจมกันไว้ในสวนปาล์มนะครับ ช่วงนี้ก็ปลาไหลหายนะครับปลาไหลเยอะเลย จมตรงไหนก็มีแต่ปลาไหลนะครับ ได้นะครับลูกนี้ได้ เห็นไหมเห็นไหม ได้นะครับ ตัวเล็กมาเลยอะ แต่ว่าตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวเล็ก ได้เลยนะครับ อืมได้นะครับ ได้ลูกนี้ ตัวไม่ใหญ่นะ เห็นไหม แลไม่ก็เห็นนะครับ แต่ก็ได้มาแล้วแล้วหนึ่งตัว ตัวที่สองนะครับ ยังได้ไม่มากที่นะวันนี้ ในวันก่อนได้มากกว่านะครับ ได้ลาวนะครับ ได้ลาวนะ ได้ยินไหม อืม ป้านจริงนะครับได้ลาว หลายตัวเลยนะ เราก็มาดูหน่วยต่อไปนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองยกดู ไม่ได้ ได้นะครับลูกนี้ นี่นะครับได้ได้ เห็นเลย ก็ได้แล้วนะ ก็ดูลั่นมาไล่ด้วยแล้วนะครับ ก็ยังได้มั่งไม่ได้มั่งนะ วันนี้ไม่ค่อยมากับไรนะครับแต่วันก่อนๆมากว่านะ อืมได้แล้วนะครับ ตัวนี้ตัวเล็กมากเลย ตัวเล็กตัวเล็ก วันนี้ก็มีแต่ตัวเล็กๆนะครับไม่มีตัวใหญ่เลย สงสัยตัวใหญ่จะเอาไปหมดแล้ว ลูกนี้จะได้ไหม ไม่ได้ ก็เลือกลั่นลูกสุดท้ายแล้วนะครับมาดูนะว่าลูกสุดท้ายจะได้ไหม ได้นะครับ ได้ตัวนี้ตัวเกณฑ์ได้เลย นี่นะครับนี่นี่ เห็นไหม ได้นะลูกสุดท้าย ก็ตัวไม่ค่อยใหญ่ได้นะแต่ว่าก็ใจได้อยู่นะครับมีน้ำหนัก เงินนี้ก็นวดสุดท้ายแล้วนะ อืม ก็ได้ไม่มากนะครับได้กี่ตัว หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกประมาณหกเจ็ดตัวนะครับ ก็ดูเสร็จแล้วนะครับ ได้กี่ตัว สองตัว <laughs> ไป ตัวเล็กๆพี่ ได้กี่ตัวเลยอะไรเงี้ย สอง สองตัวเลย นี่ตัวที่สาม สี่ อ่า หก ก็ได้ตั้งหมดหกตัวนะครับ นี่ เห็นไหม ก็ได้หกตัวนะครับ แต่ว่าตัวเล็กไปนะ